ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาที่อาคาร Challenger เมืองทองธานีนะครับ วันนี้มีงานมหกรรมยานยนต์นะครับหรือว่า motor expo ครั้งที่ สามสิบแปด นะครับซึ่งค่ายรถยนต์และจักรยานยนต์เข้ามาร่วมงานครั้งนี้อย่างคึกคักนะครับโดย รถยนต์นะครับ สามสิบสอง แบรนด์นะครับและรถจักรยานยนต์ สิบสอง แบรนด์นะครับรวมทั้งอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับมาร่วมงานอย่างคึกคักขณะที่ผู้ชมนะครับวันนี้ถึงจะเป็นรอบสื่อและรอบ วี ไอ พี นะครับตอนนี้ก็มี ผู้ชมนะครับเข้ามาชมอย่างคึกคักครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมว่าแต่ละบูธมีอะไรน่าสนใจนะครับมีรถรุ่นใหม่มีรุ่นไหนนะครับที่ คนสนใจนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ที่บูธ Mazda นะครับวันนี้ก็นำมาโชว์หลายรุ่นนะครับโดยเฉพาะรุ่นที่เพิ่ง รุ่นปรับโฉมที่เพิ่งเปิดตัวไปใหม่ๆนะครับอย่าง บนเวทีนี้ครับตัวนี้ครับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับขยับขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนะครับ เอส ยู วี นะครับ ส่วนรุ่นอื่นก็ยังมากัน ครบนะครับทั้ง Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ และรุ่นยอดนิยมอย่าง Mazda สอง นะครับ Mazda สาม นะครับ พี่ใหญ่นะครับ ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ กว้างขวาง โอ อาร์ นะครับ สำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นะครับเป็นรุ่น เป็น เอส ยู วี ใหญ่สุดของ Mazda นะครับณตอนนี้นะครับในประเทศไทย ขณะที่นะครับ Pick Up นะครับ บี ที ห้าสิบ นะครับ นะครับ ครับมาที่บูธนิสสันนะครับวันนี้นิสสันนะครับมี มาโชว์ที่เด่นๆนะครับสอง รุ่นด้วยกันนะครับรุ่นหนึ่งก็คือ นิสสัน Kicks e-Power นะครับ ซึ่งตัวนี้จุด จุดเด่นก็คือเป็นเขาเรียกว่า Sky Edition นะครับ มีแค่ร้อยคันนะครับ ซึ่งมีการไปตกแต่งนะครับ มี ใส่แถบขาวลายขาวนะครับ เข้ามานี่ครับ ทำให้ดูเด่นขึ้นนะครับ จับแต่งตัวนะครับ มีแค่ร้อยคันนะครับ นิสสัน Kicks e-Power นะครับ Sky Edition ครับ และอีกรุ่นหนึ่งก็คือ นิสสัน จี ที อาร์ นะครับ นี้ก็มี ร้อยคันเช่นกัน แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ ไม่มีขายแล้วครับ เนื่องจากว่ามีเจ้าของหมดแล้ว ใครที่สนใจรุ่นนี้ก็ต้อง รอต่อไปนะครับ เพราะว่านี้มีคน มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วครับ สันนะครับ นาวาร่านะครับ ก็ ปิกอัพนะครับ ก็มีการตกแต่งนะครับ ลายขอบ ต่างๆนะครับ ซึ่งนำมาโชว์ในงาน มหกรรมรถยนต์นะครับ อันอันเมล่านะครับ สีน้ำเงินเป็นสีที่เพิ่มเข้ามานะครับ จากสีที่มีอยู่เดิมแล้วนะครับ ถือว่าเป็นสีใหม่นะครับ ที่ทางนิสสันนำมาเสนอในงาน motor expo ครั้งที่ สามสิบแปด นะครับ
All New Lexus เอ็น เอ็กซ์ พี เอช อี วี Reimagine สุดยอดยนตรกรรมแห่งปีจาก Lexus ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
Lexus นะครับมีการเปิดตัวนะครับ The New All New Lexus เอ็น ที พี เอช อี วี นะครับ นี่ครับ
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และผู้บริหารจากบริษัท
โตโยต้านะครับไฮไลท์ก็จะอยู่ที่ Toyota Corolla Cross นะครับ เอช ยู วี ซึ่งมีการ ตกแต่งนะครับ ใช้อุปกรณ์ตกแต่ง จี อาร์ นะครับในการมาตกแต่งเสริมให้มีความสวยงามโฉบเฉี่ยวนะครับ หน้าตาดูดีขึ้นนะครับ ใช้ชุดแต่ง จี อาร์ Sport นะครับ สำหรับ Toyota Corolla Cross นะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆครับก็ยังนำมา โชว์นะครับ Toyota Fortuner นะครับ เนี่ยสีแดงสดใสนะครับ ที่บูธ Toyota นะครับ ที่บูธ Isuzu นะครับ อีกค่ายหนึ่งยอดนิยมของเมืองไทยนะครับโดยเฉพาะ รถปิกอัพนะครับวันนี้ก็นำมาโชว์หลายรุ่นนะครับ ครับนี่ New D-Max นะครับ หรือว่า เอ็น วาย ยี่สิบสอง นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่จะนำมาเพื่อ ขายในปีหน้านะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นกระจังหน้าใหม่นะครับ นี่ก็ เอ็น วาย ยี่สิบสอง เช่นกันครับแต่ว่าเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับหรือว่า V-Cross นะครับก็มีการ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าใหม่เช่นกันนะครับ ส่วน อุปกรณ์ตกแต่งนะครับก็ สามารถที่จะตกแต่งได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น Great Wall Motor นะครับ Haval เอส ซิก Ford นะครับ ก็จะมีนี่ครับ Ford Mustang นะครับ อ่า Pick up Ford Ranger นะครับ นี่ครับ Mustang นะครับ รถสปอร์ต Mustang รุ่นยอดนิยมของ Ford นะครับ แล้วก็มาที่ พี พี วี รุ่นใหญ่ของ Ford นะครับ Everest รถหรูบ้างครับ Mercedes-Benz นะครับ วันนี้ก็มีการ นำมาโชว์หลายรุ่นนะครับ เริ่มตั้งแต่นี่ครับ Mercedes Maybach จี แอล เอส หกร้อย นะครับ ซึ่งได้รับความสนใจนะครับ ครับนี่ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งทาง Mercedes-Benz นะครับนำมาเสนอในวันนี้นะครับ เอส ห้าแปดศูนย์ อี นะครับเป็นรถรุ่นใหม่ของ Mercedes-Benz ที่นำมาเสนอในงาน Motor Expo ในครั้งนี้ครับ ของ Benz ครับ ครับนี่ เอ เอ็ม จี ครับได้รับความสนใจจาก ผู้ชมนะครับ อย่างคับคั่งนะครับ
บริษัทซูซูกิมอเตอร์
ของ Suzuki นะครับ รถเล็ก ยอดนิยมนะครับ ตลาดแมสนะครับ วันนี้น้องๆมารอต้อนรับนะครับ ในบูธซึ่งรุ่นรุ่นนิยมของเขาก็คือสวิฟนะครับ วันนี้มีการ จับสวิฟนะครับ มาแต่งหน้าทาปากนะครับ นี่ครับ ซูซูกิแครี่นะครับ ซึ่งนำมาตกแต่งเป็นฟู้ดทรัคนะครับ บูธ Audi นะครับ ก็สำหรับแฟนพันธุ์แท้ของ Audi นะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับ สำหรับคนที่ชอบสีสันสดใสนะครับ นี่ครับ ที ที อาร์ เอส นะครับ แล้วก็มีอีกหลายรุ่นนะครับที่ทาง Audi นะครับนำมาโชว์ในวันนี้นะครับ อาร์ เอส สี่ นะครับ สีเขียว Audi ที ที Coupe นะครับ Audi e-tron จี ที นะครับ Audi เอ สาม Sportback
โชคดีนะที่ผมไม่ได้อยู่ด้วย เพราะว่ามันอยู่ด้วยไม่โดนด่า เพราะว่าเขาก็
ครับสีเหลืองสดใสเลยนะครับ
Welcome to Volvo Cars. Um, I think we should start by saying that twenty twenty-one has been a challenging year for us all.
นะครับที่บูธของฮุนไดนะครับน้องๆพิตตี้น่ารักมากนะครับคอยต้อนรับเชิญชวนให้เรามาจองรถนะครับใครที่ผ่านบูธนี้นะครับอย่าลืมแวะนะครับ อ่านี่ครับ ตัวเรือธงเลยครับสตาเรียนะครับ รถตู้นะครับ ซูบารุนะครับก็มากับเทคโนโลยี EyeSight นะครับ The New เอ็กซ์ วี นะครับ สำหรับแฟนซูบารุนะครับ เทคโนโลยี EyeSight ที่บูธ Honda นะครับตัวนี้เลยครับตัวเด่นซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปนะครับ เอช อาร์ วี อี เอช อี วี นะครับ รุ่นอื่นๆนะครับก็ยังมาครบนะครับ ซี อาร์ วี Accord Civic City นะครับ เปอร์โยนะครับน้องเล็กสองศูนย์ศูนย์แปดนะครับหลังจากที่ทาง เปอร์โยประเทศไทยนะครับได้เปิดตัวสามศูนย์ศูนย์แปดและห้าศูนย์ศูนย์แปดไปแล้วนะครับวันนี้นะครับมีการเปิด เปอร์โยนะครับสองศูนย์ศูนย์แปดนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับราคาประมาณ หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งว่า คือฮามากครับคับคั่งผู้ชม เข้ามาชมนะครับนี่ครับตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ นะครับซึ่งเปิดตัวมา ซึ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้เองนะครับซึ่งเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ All New บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ นะครับ เป็นรุ่นที่คนเข้ามา ชมและมาสัมผัสเป็นจำนวนมากนะครับ ที่บูธ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับเนี่ยครับเป็นรุ่นเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ เอ็กซ์ นะครับ ฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับแต่ว่าจะใช้ body ของ เอ็กซ์ สาม นะครับคือรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สาม นะครับ นะครับซึ่งทั้งสองรุ่นนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เพิ่งเปิดตัวไปนะครับเพราะฉะนั้นก็มีผู้ชมนะครับเข้ามา เยี่ยมชมเป็นจำนวนมากนะครับ บูธรถหรูนะครับมาเซราติ โรลส์รอยซ์ Ghost นะครับ นะครับ โรลส์รอยซ์นะครับ ราคาน่าจะแพงที่สุดในงานนะครับสี่สิบสี่ล้านบาทนะครับ นี่ครับ โรลส์รอยซ์ Ghost ครับตอนนี้ผมมาที่บูธ บี อาร์ จี นะครับซึ่งเป็นผู้นำเข้ารถหรูนะครับแต่ว่าปีนี้นะครับมา แตกลายธุรกิจนะครับมาในรูปของรถ อี วี นะครับรถไฟฟ้าตัวเล็กนะครับ ฮอกโคนะครับนี่ครับ ตัวเล็กๆเป็นรถไฟฟ้านำเข้าจากประเทศจีนนะครับ ราคาก็อยู่ที่ สามแสนแปด หมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่ครับสี สดใสนะครับสีส้ม นะครับ นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นรถนำเข้านะครับเพราะฉะนั้นพวงมาลัยก็ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับ มาดูภายในนะครับ นี่ครับเล็กๆสวยงามนะครับนี่ฮะเป็น เกียร์นะครับ แล้วก็พวงมาลัยหน้าจอนะครับก็เล็กกระทัดรัดนะครับ สำหรับใช้ในเมืองนะครับ ฮอกโคนะครับซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ชมพอสมควรนะครับ ก็นี้มาดูเครื่องนะครับเครื่องก็เป็นแบตเตอรี่นะครับเครื่องอ่า ชาร์จครั้งหนึ่งก็ไปได้ ร้อยกว่ากิโลนะครับเหมาะสำหรับการ ใช้ ในเมืองนะครับ ผมมาที่บูธ เอ็ม จี นะครับซึ่งตอนนี้นะครับ ผู้ชมก็มาสนใจที่ นี่ครับรถต้นแบบนะครับ เอ็ม จี Cyberster นะครับ สีแดงซึ่งนำมาโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีผู้ชมเข้ามาชมอยู่เรื่อยๆนะครับได้รับความสนใจ ล้นหลามนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถต้นแบบนะครับ ซึ่งสร้างความฮือฮาพอสมควรนะครับ นี่ครับสองวันนะครับมียอดจอง สองร้อยคันนะครับ และจะเป็นรถต้นแบบนะครับซึ่งจะส่งมอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แต่ว่าคนก็ได้ ให้ความสนใจนะครับ นี่ครับ
รถมันไม่ได้ใหญ่มาก
<laughs>
ครับ และนี่คือ All New Haval เอช ซิกซ์ Plug-in Hybrid เอส ยู วี รถยนต์ เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้าแบบเสียบปลั๊กรุ่นล่าสุดนะครับจาก Great Wall Motor มาพร้อมแพลตฟอร์ม จี ดับเบิลยู Lemon นะครับขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและเพลาขับเคลื่อนอิเล็กทรอนิกส์แบบ Multi Mode ดี เอช ที ให้กำลังรวมสูงสุดนะครับ สามร้อยยี่สิบหก แรงม้า แรงบิดรวมสูงสุด ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร รองรับการขับขี่ที่หลากหลาย ช่วยประหยัดน้ำมัน พร้อมโหมดการขับขี่สูงถึง แปด โหมด รวมถึงการขับขี่แบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่วิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง สองร้อยกับหนึ่ง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี
Great Wall Motor นะครับถือว่าเป็นบูธที่คึกคักนะครับเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่า มีโชว์รถรุ่นนะครับ Haval Jolion นะครับซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปนะครับไม่เกิดไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มี ฮาวันซิกนะครับ หรือฮาวันหกนะครับ ที่ รุ่นที่คนสนใจนะครับ อีกรุ่นหนึ่งของ Great Wall Motor ก็คือ Ora Good Cat นี่นะครับ ซึ่งจะมี ผู้ชมเข้ามาชมเป็นจำนวนมากเหมือนกันครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ นี่ครับ Ora Good Cat ครับมาดูภายในของ Ora Good Cat นะครับนี่ครับ พวงมาลัยกลมๆแต่ว่าจอมอนิเตอร์นะครับชัดเจน ใหญ่นะครับ มาที่บูธเกียร์นะครับ ก็ยังนี่ครับเป็นคาร์นิวัลนะครับซึ่งทางค่ายเกียร์นะครับ รถยนต์สัญชาติเกาหลีนะครับนำมาโชว์ในวันนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับทางเกียร์ก็นี่ครับมีการนำเสนอการรับรู้นะครับ โลโก้ใหม่นะครับ ที่สองล้อมอเตอร์ไซค์บ้างนะครับ เริ่มต้นที่ดูคาตินะครับสายพันธุ์อิตาลีนะครับวันนี้เปิดสี่รุ่นด้วยกันนะครับ นี่ครับสำหรับ สิงห์มอเตอร์ไซค์นะครับคนที่ชอบขับมอเตอร์ไซค์นะครับดูคาตินะครับเปิดใหม่สี่รุ่นด้วยกันนะครับ บูธฮาร์เลย์เดวิสันนะครับก็มี นำมาโชว์หลายรุ่นด้วยกันนะครับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หรือว่า chopper ในดวงใจของ biker หรือใครหลายๆคนนะครับ นะครับ ของไทรอัมนะครับ
อันนี้เราเจอแต่ Roadster อยู่แล้ว
วาซากินะครับ มาได้โทนสีเขียวนะครับ ที่บูธซูซูกินะครับ ยันเอ็นฟินนะครับ คลาสสิกจากอินเดียนะครับ นี่ครับ รอยัลเอนฟินนะครับ ถ้าใครที่เคยเรียนอินเดียนะครับเหมือนผมก็จะมีความคุ้นเคยกับแบรนด์นี้นะครับ รอยัลเอนฟินนะครับรถยนต์สุดคลาสสิกจากอินเดียนะครับ นี่ครับ รอยัลเอนฟินนะครับ ถ้าใครที่เคยเรียนอินเดียนะครับเหมือนผมก็จะมีความคุ้นเคยกับแบรนด์นี้นะครับ นะครับก็นำมา โชว์หลายรุ่นนะครับ จะเป็น Honda นะครับ
ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เป็น ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ที่เรา
เค ที เอ็ม นะครับยักษ์สีส้มนะครับ แสงนะครับลามีน่านะครับก็มาร่วมงาน motor expo เช่นกันนะครับ นี่ครับ นะครับก็นำมา โชว์หลายรุ่นนะครับ เป็น Honda นะครับ
ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เป็น เป็น ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ที่เราพูด
เค ที เอ็ม นะครับยักษ์สีส้มนะครับ เรือนะครับ นอกจากได้ชมรถ นะครับ งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับก็มีการนำ เรือนะครับ เข้ามาโชว์นะครับ แสงนะครับลามีน่านะครับก็มาร่วมงาน motor expo เช่นกันนะครับ นี่ครับ นี้นะครับก็ยังมีลิสซิ่งนะครับซึ่งมาให้บริการในงาน motor expo ในครั้งนี้นะครับ ที เอ็ม บี ธนชาติไดรฟ์นะครับหรือว่า ที ที บี Drive นะครับ นี่ครับ มาเปิดบูธเพื่อให้บริการนะครับ ซึ่งก็มีแคมเปญที่น่าสนใจนะครับ